มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดงาน Freshy Game ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการรวมงานเฟรชชี่กับการประกวดดาวเดือนเข้าด้วยกันสำหรับงานในครั้งนี้แต่ละคณะก็ต้องส่งตัวแทนหนุ่มสาวดาวเดือนมาประชันกันอย่างแน่นอน แต่ว่าคณะไหนจะสวยหล่อและมีความสามารถกันนั้นไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ไปดูหนุ่มสาวดาวเดือนเดินอวดโฉมให้เพื่อนๆได้ดูกันไปแล้ว เราไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันค่ะ
ก็ซึ่งในงาน Freshy Week นะครับก็คือมีที่มาจากการในรวมกิจกรรมนะครับของ Freshy Game กับ Freshy Night รวมกันนะครับในปีนี้ก็เป็นชื่อใหม่นะครับเรียกว่า Freshy Week สองพันสิบสี่ ครับผมซึ่งคอนเซปต์งานในปีนี้นะครับก็ได้เป็นคอนเซปต์งานในเรื่องของโอลิมเปียนนะครับเกี่ยวกับเทพเจ้าต่างๆนะครับผมในปีนี้นะครับก็คือเป็นการรวมระหว่างในส่วนของ Freshy Night และ Freshy Game เข้ารวมกันก็คือเป็นการรวมระหว่างกีฬากับ ดาวเดือนเข้าด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ กีฬาก็ตามนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการประกวดดาวเดือนก็ตามนะครับ
ได้รู้ถึงที่มาของงานกันไปแล้ว มางานประกวดดาวเดือนกันแบบนี้จะไม่ให้สัมภาษณ์ดาวเดือนก็คงจะไม่ได้ ไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนีโน่ครับ มาจากคณะแพทย์นานาชาติครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนาฏค่ะ มาจากคณะสหเวชศาสตร์ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่เพื่อนไว้ใจให้เรามาทำงานตรงจุดๆนี้ค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะจอมแจมจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อโยครับ มาจากนานาชาติปรีดีพนมยงค์ครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้เป็นตัวแทน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของงานดาวเดือนในปีนี้นะครับ
เป็นกำลังใจให้เพื่อนดาวเดือนทุกคนค่ะ แล้วก็ขอกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ทั้งทุกคณะเลยวันนี้ค่ะ
และตอนนี้ได้เวลาไปดูการประกวดกันต่อแล้วค่ะ ไปลุ้นกันว่าใครจะได้ครองตำแหน่งดาวเดือนประจำปีนี้ไป
ยู ศูนย์หนึ่ง ผู้ที่ได้รับรางวัล เดือนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้แก่ ที่ ศูนย์หนึ่ง นาฏศาสตร์
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้กับงาน Freshy Game และการประกวดดาวเดือนแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถือว่าเพื่อนๆที่มาเป็นตัวแทนในการประกวด ก็ได้ออกมาแสดงความสามารถกันอีกด้วย นอกจากนี้กิจกรรมในครั้งนี้ยังเป็นการรวมตัวของเหล่าบรรดาเฟรชชี่จากคณะต่างๆ ก็ได้มาทำความรู้จักกันอีกด้วยค่ะ